ตอนนี้ ผมยืนอยู่ที่ สวนสาธารณะกุดน้ำกินนะครับ สถานที่ออกกำลังกายของเมืองกาฬสินธุ์นะครับ จะเป็นสระน้ำมรกตนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากุดน้ำกิน ตรงลานกลางน้ำนะครับ เป็นเกาะแล้วก็จะทำเป็นที่ออกกำลังกาย เต้นแอโรบิกนะครับ เวลาจัดงานลอยกระทง ตรงเวทีกลางก็จะประกวดนางนพมาศนะครับ อันนี้ก็คือสวนสาธารณะกุดน้ำกิน ขอบสระก็จะเป็นลานวิ่งออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้คนยังไม่ได้มาวิ่งนะครับ เดี๋ยวตอนหัวค่ำก็จะมีนักวิ่งมาออกกำลังกายนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะมีตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับ กุดน้ำกิน เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ถ่ายทำบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงเกาะกลางน้ำก็จะมี เขาเรียกว่าไฟแล้วก็ มี ชิงช้าม้าหมุน ของเล่นไว้ให้เด็กๆได้พักผ่อนนะครับ ถ้ามีอาหารปลามา ก็จะมีปลาให้มาชมนะครับ ยังยังตัวเล็กๆอยู่นะครับปลา กุดน้ำกินนะครับ สถานที่ออกกำลังกายของเมืองกาฬสินธุ์นะครับ